ครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี แฟนช่อง ที่กำลังติดตามอยู่นะครับ อ่ะวันนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วสิบห้าแล้ว นะปู่เยี่ยมจะ มาสรุปหวยจากสูตรให้ดูนะครับผม สรุปให้ฟังสรุปให้ฟังนะฮะ สรุปสรุปจากสูตรว่า สูตรจะมาตัวไหนล่ะครับผม อ่ะชมน้ำก่อนน้ำก็ท่วมไปหมดแล้วครับ อ่ะเรามาตามการดูการสรุปจากสูตรแล้วครับผม ว่าจะปังไหมในงวดนี้อ่า สรุปจากสูตรสรุปจากสูตรน้ำก็ท่วม อ่ะดูนะครับ สรุปจากสูตรเดี๋ยวจะทวนให้ดูหน่อยสักงวดหนึ่ง อ่าทวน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 ขีดเส้นอ่านี่ทวนนะ ทวนทวน ทวนงวดเก้าหนึ่งเก้านะครับผมเก้าหนึ่งเก้า อ่าเขียนลงไปเลยเก้าแปด เจ็ดหก หนึ่งสองนี่หนึ่งไล่ลงมาสองเนี่ยสองสามสี่ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะเราเราจะได้เลขแค่ สองหางนะ แปดสองศูนย์กับ หกสี่สอง นี่เลขจากสูตรนะฮะ ตรงนี้มันจะมาออกตรงนี้นะฮะถ้าปู่เยี่ยมพูดว่าเก้าแล้วก็สอง เก้าแล้วก็สอง เก้าแล้วก็สองแปลว่ามันวิ่งสองนะ เขาเรียกวิ่งปั้งนะทำไมสองศูนย์ก็สี่สอง เข้าที่หกสี่สองนะหลักร้อยตามระเบียบ อ่ะต่อไปงวดนี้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 งวดไหนงวดไหนงวดไหน อ่างวดสิบหกพอคอนะ หกห้า นะฮะ เรามาดูตัวเลขว่าจะมาที่ตัวไหน อ่ะขอสีน้ำเงินหน่อย จะได้ตัดกันหน่อยนะฮะ หกสี่สอง อ่าสอง สองแล้วก็สามสี่ห้า สี่แล้วก็ห้า หกเจ็ดอ้าวได้เลขแค่นี้นะ ห้าสามกับเจ็ดห้านี่มานะ หกแล้วก็เจ็ด แปดเก้า ได้เลขสองชุดนะฮะ เจ็ดห้าสาม แล้วก็เก้าเจ็ดห้า อาจจะสรุปให้แค่สองชุดนะครับผม อ่าขอสีแดงหน่อย สรุปเลขจากสูตรงวดนี้ เลขตัวเลขจะอยู่ที่ เจ็ดห้าสาม เจ็ดสามห้า เก้าเจ็ดห้า เก้าห้าเจ็ดอ้าวสี่ตัวตัวไหนจะมาครับ นะถ้าเลขล่างถ้าเลขสองตัวบนก็เอาแค่นี้ ตัดเอาที่สามห้า กับเจ็ดห้า สำหรับชุดบนนะครับผม เห็นไหมเห็นไหมสามห้ากับเจ็ดห้า สามตัวที่เจ็ดห้าสามเจ็ดสามห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าห้าเจ็ดนะฮะ อ่ะจะปังไหมงวดนี้ ตัดสินกันวันที่สิบหกแล้วครับผม ตัดสินกันพรุ่งนี้นะสิบหกธันวาสองห้าหกห้านะฮะ ว่าตัวเลขที่ได้จะมาตามนี้ไหม จะมาที่เจ็ดห้าสามหรือเจ็ดสามห้า จะมาที่เก้าเจ็ดห้าหรือเก้าห้าเจ็ดนะครับผมจากตัวนี้ อ่ะบางคนอาจจะมองไม่ทันนะฮะเพราะว่าตัวเลขผม ไม่มีการบวกไม่มีการลบการคูณการหารดังนั้นการคำนวณจึงรวดเร็วว่องไว ประดุจสายฟ้านะครับผมงวดที่แล้วเก้าหนึ่งเก้าก็เก้าแปดเจ็ดหก หนึ่งสองสามสี่เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าวิ่งที่สอง นะฮะ อ่าวันนี้วิ่งที่ตัวไหนนะสองห้าอ่าปู่เยี่ยมพูดว่าสองห้าก็วิ่งที่ห้านะ ห้าแรงนะห้าแรงบนอาจจะแรงไหม อ่าวิ่งห้าวิ่งเจ็ด ก็เป็นตัวเลขที่ สายวิ่งสายรูดจะนำไปใช้กันนะครับผม อ่ะ สรุปแล้วนะฮะตัวเลขก็มีประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมประมาณนี้นะ อ่า การคำนวณ ง่ายก็ว่าง่ายยากก็ว่ายากแล้วไทยแล้วแต่ใครจะมีวิธีการล่ะครับ นะครับผมอ่ะปู่เยี่ยมลาพาจากเท่านี้นะครับสั้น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 ห้าหกนาทีพอ มากจะเบื่อสรุปมากไม่ได้เอาสั้นๆอ่ะไปจัดซื้อจัดหาสลากรางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม อ่าพิจารณาก่อน ค่อยลงทุนนะ มันอาจจะถูกก็ได้อาจจะผิดก็ได้ไม่แน่นอน แค่เป็นตัวคำนวณ อ่ะปู่เยี่ยมลาพาจากกับวันน้ำเยอะๆนี่แหละฝนตกหนักน้ำเต็มทุ่งไปเลย ไปแล้วไปแล้วอยู่ดีมีสุขนะครับเงินเต็มกระเป๋ากันทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป